หาเงิน หมื่น กับ Shopee Student Club ง่ายๆทำตามนี้ สวัสดีครับนายตุ๊ก Infinity แปดแปด นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับนายหน้า Shopee Video นายหน้า Shopee Affiliate มาสร้างรายได้กับ Mission นะครับ ตัวใหม่ของ Shopee Shopee Student Club นะครับ รับรายได้สูงสุด หมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะครับ เป็นโปรโมชั่นของเดือนนี้นะเพื่อนๆสำหรับเดือนนี้นะ เดือนหน้าไม่รู้ยังไง แต่เดือนนี้ หมื่น บาทแน่นอนถ้าคุณทำได้ อันดับแรกนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำนะครับสำหรับสายนายหน้าแล้วก็สายแชร์สายชวนเพื่อนนะครับ สิ่งที่เราต้องทำคือใครที่ยังไม่ได้สมัครตัว Shopee Affiliate นะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้สมัครตัว Shopee Affiliate เนี่ยให้ดูวิธีการสมัครนะครับวิดีโอสมัครดูตรงนี้ได้เลย แล้วก็ข้อมูลต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ใต้นี้เสร็จแล้วนะครับ อันดับที่สองคือก็ต้องมาสมัครตัว Mission วิธีสมัคร Mission ผมเอาวางไว้ให้ตรงนี้นะครับ หรือว่าดูวิดีโอ Mission จากตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วเราก็ไปแชร์ลิงก์ชวนเพื่อน ส่วนวิธีการแชร์ลิงก์ชวนเพื่อนอยู่ตรงนี้นะครับ การแชร์ลิงก์ชวนเพื่อนทำ Affiliate นะครับ ก็จะอยู่ใต้คลิปนี้เหมือนกัน ใครที่จะชวนเพื่อนทำ Student Club ก็ให้ดูใต้คลิปนี้ ผมก็ทำเป็นวิดีโอวางไว้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพื่อนๆไปดูตามนี้ โอเคไหมอ่ะสำหรับน้องๆหนูๆนะครับที่ต้องการชวนเพื่อนแล้วกัน ถ้าเป็นน้องๆหนูๆที่ต้องการชวนเพื่อน น้องๆหนูๆเนี่ยต้องสมัคร Affiliate นะครับ ตรงนี้ประเด็นต่อมาคือ ถ้าอายุไม่ถึง สิบแปด ปีเนี่ยจะสมัครไม่ได้ อาจจะต้องใช้บัญชีพ่อบัญชีแม่นะครับ มาสมัครนะครับ ก็ลองสอบถามพ่อแม่นะครับ ว่าได้สมัคร Affiliate ไว้แล้วหรือยัง ถ้ายังไม่ได้สมัคร Affiliate นะครับ ก็ให้หนูๆนะครับ ดูวิธีการสมัครนะครับ ตามที่อยู่ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ เอาวางไว้ให้แล้วอ่ะทีนี้วิธีการต่อมาหลังจากที่เรานะครับ หลังจากที่เราเนี่ยได้สมัครทำ Affiliate เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เรากลับไปที่หน้า Shopee เลยครับ พอเรากลับมาที่หน้า Shopee นะครับ ให้เราทำการ search หาคำว่า Student Club ครับ เห็นไหมให้พิมพ์คำว่า Student Club ไปเลย Student Club แบบนี้นะครับ หรือเพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์นะครับที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ จะมีลิงก์วางเอาไว้ก็คลิกลิงก์น้องๆหนูๆก็คลิกลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เช่นกัน เสร็จแล้วตรงนี้จะมีคำว่า Student Club เห็นไหมครับ คลิกเข้าไปครับอ่าพอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีเงื่อนไข น้องๆหนูๆเนี่ยที่สมัครแล้วนะครับ สามารถเลือกรับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวระบบเขาจะเป็นการแจ้งเข้าไปให้เรานะครับ ว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ใครที่สมัครตรงนี้แล้วเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นสมาชิกกับ Shopee อยู่แล้วถูกไหมต้องเป็นสมาชิกกับ Shopee นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดลงทะเบียนตรงนี้ครับ กดสมัครครับ กดคลิกเข้าไปเลย ตรงนี้เขาจะให้เราใส่ชื่อนามสกุลจริงลงไปนะครับ ทีนี้พอเราใส่ชื่อนะครับ ใส่ชื่อแล้วนะครับ ใส่วันเดือนปีเกิดแล้วนะครับ เลือกระดับแล้วนะครับ ก็ไปใส่นะครับโรงเรียน แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ ที่ต้องทำคือเราจะต้องใส่รหัส refer นะครับ หรือว่ารหัสแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ น้องๆหนูๆนะครับ ใส่รหัสนี้ลงไปเลยนะครับ รหัสก็คือ เอ็น เอส วาย สาม แปด ดับเบิลยู พี นะครับ ใส่เข้าไปให้เรียบร้อย เสร็จแล้วตรงนี้จะเป็นงานอดิเรกนะครับ งานอดิเรกก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ เพื่อนๆน้องหนูเลย ก็เลือกอาจจะเป็นเล่นนะครับ อ่า เล่นเกมอย่างเงี้ย ก็คลิกเล่นเกมนะครับ แล้วเขาก็จะมีให้กรอกนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็ให้เราเลือกกรอก เราจะกรอกหรือไม่กรอกก็ได้ ส่วนตรงนี้เนี่ยศิลปินในดวงใจให้เราเลือกนะครับ เราอาจจะเลือก ใครก็ได้ให้เรากรอกชื่อลงไปนะครับ กรอกชื่อลงไป แล้วก็หมวดหมู่นะครับที่สนใจ หมวดหมู่ที่สนใจเป็นเกี่ยวกับอะไรนะครับ สมมติว่าเป็นเครื่องเขียนแล้วกัน ผมเลือกเป็นเครื่องเขียนเนาะ เสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยเขาก็จะบอกหมวดหมู่อื่นๆนะครับ ตรงเนี้ยตรงสองอันเนี้ยนะครับ เขาไม่ได้มีเป็นปุ่มแดงแบบนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็จะไม่เขียนเนาะ ผมก็จะเว้นว่างเอาไว้นะ ใครจะเขียนก็ได้ อาจจะขีดไปก็ได้นะ หรือว่าเราไม่ต้องอะไรเลยก็ขีดไป นะ ขีดใส่ไปอย่างนี้ก็ได้ เสร็จแล้วนะครับ เลื่อนลงมา เสร็จแล้วเลื่อนลงมา พอเราเลื่อนลงมาแล้วเนี่ย มันจะมีสองเงื่อนไขเห็นไหม ให้เราติ๊กเลือกนะครับ ก็ติ๊กถูกไปทั้งสองอัน พอเราติ๊กถูกทั้งสองอันเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมี แบบนี้เข้ามานะครับ ให้เรา เราก็กด submit ไปได้เลย กด submit ไปได้เลย อ่ะ เห็นไหม ตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวก็รอข้อมูล ทีนี้หลายๆคนอาจจะถามว่า เอ๊ะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราเนี่ยนะครับเป็น Student Club นะครับ ตรงนี้เขามีเขียนว่าเข้าสู่ Student Club คลิกครับ อ่ะ เรียบร้อย คุณเป็นสมาชิก Student Club แล้ว เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นน้องๆหนูก็สามารถสมัครนะครับ จากลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย แล้วก็เพื่อนๆนะครับที่ทำนายหน้าก็สามารถที่จะ แชร์ลิงก์ของตัวเองเนี่ยส่งต่อให้กับ คนของคุณได้เลยนะครับ หลายๆคนบอกอ่ะแล้วเราจะเอาลิงก์จากตรงไหน วิธีการคัดลอกลิงก์นะครับ ลิงก์จะอยู่ตรงนี้นี่เลย คัดลอกลิงก์ตรงนี้ ให้เราคลิกที่สามจุดข้างบนตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลย แล้วก็กดตรงคำว่าแชร์ แล้วก็ไปกดตรงคำว่าคัดลอกครับ พอเราคัดลอกเสร็จไปเปิดที่ตัว Google Chrome ขึ้นมา เอาลิงก์ที่เราได้มาเมื่อกี้นี้นะครับ ไปวาง พอเราวางเสร็จ นะครับ ตรงนี้ให้เรากดตรงคำว่าไปหรือคำว่า go กดเลยครับ แล้วก็จะมีข้อความแจ้งเตือนแบบนี้ ให้เรากดว่าไม่อนุญาตครับ แล้วพอเรากดไม่อนุญาตนะครับ ระบบจะเข้ามาหน้านี้ กิจกรรมนี้เนี่ยถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนะนะครับ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ไป แล้วเราก็เอาลิงก์ของเราเนี่ยนะ ไปวางในโน้ต อ่ะ เห็นไหม ก็จะมีรหัสของตัวเราเนี่ยโผล่ขึ้นมา ทีนี้นะจ๊ะ น้องๆหนูๆ ทีนี้สำหรับน้องๆหนูที่อยากมีรายได้จากการทำนายหน้าของตัว Shopee Affiliate หรือว่า Shopee Video ต้องสมัครการทำ Affiliate กับพี่ส้มก่อนนะครับ พอสมัครเสร็จแล้ว พอสมัครตัวพี่ส้มวิธีการสมัครอ่ะให้ดูข้อมูลต่างๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามที่เขียนเอาไว้ใต้คลิปนี้เลย ถ้า อยากสร้างรายได้นะ ที่สำคัญคือเราสามารถเอาลิงก์ของเราส่งต่อให้เพื่อน หรือเอารหัสของเราส่งต่อให้เพื่อน แล้วเพื่อนๆของเราเนี่ยเขา สมัคร เรามีโอกาสรับคอมมิชชั่นด้วย อย่าลืมนะ เราสามารถรับคอมมิชชั่นได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาท อ่ะทีนี้หลังจากนั้นนะจ๊ะพอเราเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว พอเราสมัครอ่ะหลังจากเราสมัครเสร็จแล้ว อย่าลืมเก็บรหัสหรือว่าเก็บโค้ดนะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนลดให้เรา เราก็เลือกเก็บ เราก็จะเอาไอ้รหัสตรงนี้ไปสามารถเป็นส่วนลดได้นะอ่ะคลิกเข้าไปแล้วเราเก็บแล้วนะหนึ่งคูปอง ทีนี้หลายคนว่าเราจะซื้ออะไร สมมติว่าอ่ะเอาง่ายๆเลยจากตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้เนี่ยถ้าเราอยากซื้อพัดลมแล้วกัน คลิกพัดลมนะ ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็เลือกซื้อ ซื้อโดยใช้โค้ดเห็นไหมก็กดซื้อโดยใช้โค้ด จะซื้อสีอะไรก็แล้วแต่อ่ะกดเข้าไป เห็นไหมแล้วเราก็เลือกสินค้า แล้วก็เลือกซื้อสินค้า ก็กดซื้อสินค้า ตรงนี้เขาจะมีให้เราเลือกกดนะจ๊ะ ให้เราคลิกตรงนี้เห็นไหมโค้ดคูปองช้อปปิ้งเห็นไหม Shopee นี่คลิกเข้าไป ตรงนี้เห็นไหมเขาก็จะมีให้เรา เลือกตรง Student Club เราก็ใช้ Student Club ได้เลย ก็เลือกช็อปสินค้าตามนี้ก็กดตกลงไปเห็นไหมก็จะมีส่วนลดให้เราอีก เราก็เอาไปใช้เท่ากับเราซื้อเราซื้อสินค้าในราคาเท่านี้เองเห็นไหมได้ส่วนลดไป จาก หกสิบเก้า บาท เหลือ ยี่สิบเก้า บาทเห็นไหมเพราะฉะนั้นน้องหนูก็ลองเอาไปใช้งานกันดูนะจ๊ะอ่ะเมื่อกี้เราไปใช้คูปองกันแล้ว เราไปใช้โค้ดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นว่านะครับเขาจะมีให้เราเนี่ยเรียนรู้อ่าทั้งเพื่อนๆทั้งน้องๆหนูๆเนาะที่ดูคลิปนี้นะครับ ก็ กดคลิกเข้าไปนะกดคลิกเข้าไปเลย แล้วก็เข้าไปเรียนรู้พอคลิกเข้ามาเห็นไหมเขาจะมีขับให้เราเรียนจะมีบทเรียนฟรีบทเรียนออนไลน์ ก็ให้เราคลิกเข้าไปเรียนรู้ ตรงนี้เนี่ยเมื่อเราเรียนรู้จบแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะสร้างรายได้ได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เข้ามาเรียนอ่ะคลิกเข้าไปเห็นไหมเขาจะมีบทที่หนึ่งบทที่หนึ่งเนี่ยเราก็เข้ามาอ่านเลยเห็นไหมเริ่มต้นเรียนรู้เห็นไหมเราก็กดเริ่มต้นเรียนรู้นะจ๊ะตรงนี้ก็ให้ห้าดาวเข้าไปยืนยัน แล้วก็กดเริ่มต้นเรียนรู้เห็นไหมพอเรากดเริ่มต้นเรียนรู้เนี่ยเขาก็จะมีเป็นวิดีโอให้เราเห็นไหมเราก็ดูวิดีโอให้จบ มันก็จะมีวิดีโอถัดไป เราก็ดูวิดีโอถัดไป อันนี้คือเราต้องดูให้จบก่อนนะ ต้องดูให้จบไหมเอาไม่ต้องดูให้จบนะ เราก็กดถัดไปได้เลย อ่ากดถัดไปเห็นไหม อันนี้ step ที่เท่าไหร่แล้ว ดูซิเขาจะมีให้เรากี่บทเรียน นี่แล้วก็พอเราเรียนจบปั๊บเขาจะมีให้เราเริ่มทำแบบทดสอบ เห็นไหมมีให้ทำแบบทดสอบ เราก็ทำลงไปตามนี้เลย เออ เห็นไหม ก็ไม่ยากนะ อ่ะ ลองไปเล่นดูแล้วกันนะจ๊ะ โอเคไหม ไม่น่าจะยาก ใครสอบผ่านแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยล่ะ อ่ะเขาจะมีเกณฑ์ให้เราเลือกใช้นะ ก็กรอกกันไปได้เลย เอาแค่ผ่านคะแนนที่ผ่านเอาแค่หนึ่งอันเองพอแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็ยืนยันไปทำแบบทดสอบนะ เรียบร้อยเห็นไหมคะแนนสามเลยอ่ะตรวจตรวจคำตอบ ตรวจคำตอบอ่ะมีให้ตรวจคำตอบด้วยนะจ๊ะ เห็นไหมเรียบร้อยแล้ว แค่นี้เอง ทีนี้ก็เดี๋ยวรอระบบของตัวของพี่ส้มเขาจัดการให้เราอ่ะนะครับเป็นยังไงกันบ้างสำหรับตัว Shopee Student Club นะครับเพื่อเป็น mission อีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจสำหรับเดือนกันยานะครับ ใครที่อยากหาเงิน หมื่น กับตัว Shopee Student Club นะครับ ก็จัดไปอย่าลืมแชร์ และส่งต่อให้เพื่อนและอย่าลืมเข้าไปเรียนรู้ และอย่าลืมใช้รหัสของนายตุ๊กด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามอ่ะเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ